ตรงนี้ก็จะเป็นร้านข้าวซอยซอกกำแพงดินนะครับ ถ้าใครผ่านหรือ แวะเวียนมาแถวย่านไนท์บาซาร์ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาทานที่ร้านข้าวซอยซอกกำแพงดิน นอกจากข้าวซอยแล้วก็ยังจะมีอาหารประเภทอื่นๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นร้าน ธรรมดาธรรมดาแต่ความอร่อยก็ไม่แพ้ร้านดังๆเลยนะครับ ร้านข้าวซอยซอกกำแพงดินนี่จะอยู่ที่ซอย กำแพงดินนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกระหว่างถนน ลอยเคราะห์ ตัดกับ ถนนกำแพงดินหรือซอยกำแพงดินก็ไม่แน่ใจนะตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะไปทางไนท์บาซาร์นะครับ อร่อยนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้าน พื้นบ้านนะครับนะไม่ใช่ร้านที่หรูหรานะครับ